วันนี้พี่การมีเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้มาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าเราทานยาตัวนี้อยู่แล้ว ห้ามทานอาหารประเภทไหน เพราะถ้าสมมติว่าเราทานยาชนิดหนึ่งและทานอาหารชนิดนี้คู่กันแล้วเนี่ย มันจะทำให้ยาเนี่ยออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่หรือประสิทธิภาพของยาเนี่ยลดลงได้ อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะทุกคนนะ ตามไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้พี่การพาพวกเรามารู้จักกับ 5 อาหารที่ห้ามทานคู่กับยาบางชนิดนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงๆ เอ๊ะทำไมอาหารกลุ่มนี้มันมีผลกับยายังไง วันนี้พี่การก็เลยรวบรวมมาให้พวกเราฟังนะ 5 อาหารที่ห้ามทานคู่กับยาบางชนิดนะคะ มาถึงอาหารชนิดแรกเลยนะคะ ก็คืออาหารกลุ่มผักใบเขียวที่มีวิตามินเคสูงนะคะ ก็คืออย่างเช่นบรอกโคลีผักโขม หน่อไม้ฝรั่งกะหล่ำปลี อันนี้นะคะ เป็นกลุ่มผักที่มีวิตามินเคสูงนะ อันดับแรกก่อนเลยเรามารู้จักวิตามินเคก่อน วิตามินเคคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยในเรื่องของป้องกันอาการเลือดออกง่ายนะคะ ช่วยทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเมื่อไหร่ที่สมมุติเรามีแผล เราโดนมีดบาด แล้วเราขาดวิตามินเคเลือดจะออกไม่หยุดสักทีหนึ่งทีนี้เราก็เลยต้องทานอาหารที่มันมีวิตามินเคเข้าไปนะคะ จะทำให้เลือดเราเนี่ยหยุดได้เร็วขึ้น ไปกระตุ้นในเรื่องของการเกิดลิ่มเลือดได้นะคะ แต่มันก็จะมีข้อห้ามสำหรับยาบางชนิด เช่นถ้าหากว่าคุณมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ จากหลอดเลือดหัวใจอุดตัน หลอดเลือดสมองอุดตัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คนกลุ่มนี้จะต้องทานยาวาฟาริน หรือว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือด ถ้าหากว่าพวกเราที่ตั้งใจฟังอยู่ตะกี้นะ ก็จะรู้สึกว่า 2 อย่างนี้มันออกฤทธิ์ขัดแย้งกัน เจ้าวิตามินเคเนี่ยไปกระตุ้นการสร้างลิ่มเลือดนะ ทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวได้เร็วขึ้น ในขณะที่เจ้าวาฟารินเนี่ยมันจะไปต้านการแข็งตัวของเลือด เมื่อไหร่ที่เราทานยาวาฟารินและเราทานผักกลุ่มนี้นะคะ บรอกโคลีผักโขมกะหล่ำปลี แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง มันจะทำให้ยาวาฟารินเนี่ยออกฤทธิ์ได้น้อยลงสำหรับคนที่ต้องการที่จะต้านการแข็งตัวของเลือด เพราะว่ากลัวว่าจะมีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจอุดตัน หรือว่าหลอดเลือดสมองอุดตัน ก็จะทำให้ยาเนี่ยออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่ หรือว่าออกฤทธิ์ได้น้อยลงนะคะ อันนี้ทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ อันตรายถึงชีวิตเชียวนะคะทุกคนนะ สรุปอันดับแรกเลย ผักผลไม้สีเขียวเข้ม ห้ามทานคู่กับยาวาฟารินเด็ดขาดนะคะมาถึงอาหารชนิดที่2นะคะ ซึ่งเราห้ามทานคู่กับยากลุ่มยาลดความดันนะคะ ก็คือกล้วยนะ กล้วยเป็นอาหารที่มีระดับโพแทสเซียมสูงนะคะ ใครที่มีภาวะความดันโลหิตสูง และจำเป็นจะต้องใช้ยาลดความดันในกลุ่ม ACEI นะ หรือว่า Angiotensin Converting Enzyme Inhibitor นะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้นะจะมีชื่อทางการค้า เช่น อีนาลาพิล แคปโทพริลนะคะ ซึ่งยาตัวนี้จะทำให้ปริมาณโพแทสเซียมในเลือดเนี่ยสูงนะ ถ้าหากว่าเราทานยาตัวนี้และกินกล้วยไปด้วย ก็จะทำให้มีระดับโพแทสเซียมในเลือดเนี่ยสูงขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะว่าส่วนหนึ่งได้จากยา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือได้จากกล้วยทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดเราเนี่ยอาจจะสูงขึ้นได้นะคะ และเป็นที่รู้กันว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นนะ จะมีผลต่อหัวใจโดยตรงเลย คือทำให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะ และที่สำคัญอาจจะทำให้เราเนี่ยหัวใจวายและเสียชีวิตได้นะคะ อันตรายไม่น้อยเลยทีเดียวนะสำหรับการทานกล้วย คู่กับยาลดความดันกลุ่ม ACEI นะคะ ฝากเอาไว้สำหรับอาหารชนิดที่ 2 นอกจากนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงในกล้วยเนี่ยนอกจากจะมีโพแทสเซียมแล้วนะ ยังมีสารไทรามีนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทานยาแก้โรคซึมเศร้าอยู่ ทานกล้วยเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการปวดศีรษะรุนแรง แล้วก็ความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะ กล้วยไม่ควรทานคู่กับยาลดความดันกลุ่ม ACEI ไม่ควรทานคู่กับยาต้านโรคซึมเศร้านะคะมาถึงอาหารชนิดที่ 3 นะที่พวกเราควรที่จะระมัดระวังนะคะ ก็คือน้ำเกรปฟรุตนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแพร่หลายในเมืองไทยเท่าไหร่ แต่ว่าเผื่อว่าใครที่มีโอกาสได้ทานนะ พี่การก็ฝากเอาไว้จะได้แบบว่านึกออกว่าโอ้มันมีอันตรายเช่นเดียวกันนะ น้ำเกรปฟรุตนะสถาบันวิจัยสุขภาพลอเซนมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นประเทศแคนาดานะคะ ได้ทำการวิจัยและมีการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์นะรายงานผลข้างเคียง ระดับอันตรายเลยของน้ำเกรปฟรุตนะคะ เมื่อเราใช้ยาในกลุ่มของยาลดความดัน ยารักษามะเร็งนะคะ ยาลดคอเลสเตอรอล ยากดภูมินะคะ ถ้าหากว่าเราดื่มน้ำเกรปฟรุตนะ จะมีผลข้างเคียงทำให้ 1 เสี่ยงต่อการมีเลือดออกในกระเพาะอาหารนะคะ และอันที่ 2 ก็คืออาจจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อภาวะไตวายไตเสื่อมได้นะคะ อันนี้ฝากเอาไว้นะสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะมีโอกาสได้ไปดื่มได้ไปทานน้ำเกรปฟรุตนะคะ เช็คตัวเองสักนิดนึงนะ ทานยาความดันอยู่หรือเปล่า ทานยารักษามะเร็งอยู่หรือเปล่า หรือว่าทานยาลดคอเลสเตอรอลหรือว่ายากดภูมิอยู่หรือเปล่านะคะ ระมัดระวังนิดสำหรับอาหารชนิดที่ 4 นะที่อยากให้พวกเราระมัดระวังเวลาที่จะทานให้มาเช็คดูว่าทานคู่กับอะไรแล้วมันจะได้ผลไม่ค่อยดีนะคะ ก็คืออาหารกลุ่มกากใยสูงนะคะ อาหารกลุ่มกากใยสูงเนี่ย แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงถ้าหากว่าคุณเนี่ยทานยาฮอร์โมนไทรอยด์อยู่นะ อย่างเช่นไทรอกซิน ยูไทรอก ยากันชักนะคะ เพราะว่าอาหารที่มีกากใยสูงมันจะไปขัดขวางการดูดซึมของยากลุ่มนี้นะทำให้ดูดซึมได้น้อยลงนะคะทำให้อาการของโรคเนี่ยหายช้าลงหรือว่าไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่งนะ ซึ่งพี่การจะยกตัวอย่างอาหารที่มันมีกากใยสูงนะ ถ้าหากว่าในกลุ่มผักก็จะเป็นผักบุ้งผักคะน้าตำลึงผักกระเฉด ผักกวางตุ้งนะคะ ถ้าเป็นในกลุ่มผลไม้นะก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ามะละกอสุก ส้ม ฝรั่ง แก้วมังกร แอปเปิล กีวี แล้วก็ลูกพรุนนะคะ อันนี้ในกลุ่มผลไม้นะ แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มธัญพืชต่างๆนะ อย่างเช่นข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต แล้วก็พืชตระกูลถั่วต่างๆนะ เน้นย้ำถ้าหากว่าคุณทานยาไทรอยด์อยู่นะทานยากันชักอยู่ ให้พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกากใยสูงกลุ่มนี้นะทั้งผักผลไม้และก็ธัญพืชนะคะเพื่อที่จะได้ไม่มีตัวที่ไปขัดขวางการดูดซึมของยาทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะมาถึงอาหารกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือนมนะคะนมถ้าสมมุติว่าคุณดื่มนมแล้วคุณจำเป็นจะต้องทานยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะในกลุ่มเตตราไซคลินนะคะอย่างเช่นนอร์ฟล็อกซาซินใช้รักษาในเรื่องของโรคติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะหรือไม่ก็อาจจะเกิดการติดเชื้อในกระเพาะอาหารมีอาการท้องเสียเรื้อรังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าหากว่าเราดื่มนมไปพร้อมๆกับการทานยากลุ่มนี้จะทำให้ยากลุ่มนี้เนี่ยดูดซึมได้น้อยมากนะคะทำให้แทนที่จะแบบว่าหายอย่างรวดเร็วก็จะทำให้อาการของการติดเชื้อเนี่ยมันยืดเยื้อมันเรื้อรังมากยิ่งขึ้นนะคะและถ้าให้พี่การแนะนำนะเราควรที่จะดื่มนมห่างจากมื้อยาเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะอาจจะทานก่อนที่จะทานยาประมาณ 1-2 ชั่วโมงหรือทานทีหลังก็ได้นะคะให้มันห่างไปสักนิดนึงนะเพื่อที่ว่าจะได้เคลียร์กระเพาะเวลาเราทานยาเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะได้ดูดซึมยาได้เต็มที่ได้ประสิทธิภาพจากยาที่เราทานไปอย่างเต็มที่นะคะโอเคก็ครบแล้วนะคะสำหรับอาหาร 5 อย่างที่เราไม่ควรทานคู่กับยาบางชนิดนะเดี๋ยวพี่การจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ 1. คนที่ทานยาวาฟารินหรือว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือดไม่ควรทานคู่กับผักที่มีวิตามินเคสูงอย่างเช่นบรอกโคลีคะน้าผักโขมกะหล่ำปลีหน่อไม้ฝรั่งไม่ควรนะคะ 2. ถ้าหากว่าเราทานยาลดความดันในกลุ่ม ACEI หรือว่าทานยาต้านการซึมเศร้าอยู่อยากให้พวกเราหลีกเลี่ยงการทานกล้วยนะเพราะว่ามันจะทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นได้นะคะส่วนถ้าหากว่าใครที่ทานยาต้านการซึมเศร้าอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้มีอาการปวดศีรษะรุนแรงและความดันโลหิตสูงขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนที่ใช้ยาลดความดันยาลดไขมันยารักษามะเร็งแล้วก็ยากดภูมินะคะควรหลีกเลี่ยงการทานน้ำเกรปฟรุตนะคะส่วนข้อ 4 ถ้าหากว่าใครทานยาไทรอยด์หรือว่ายากันชักอยู่นะคะให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกากใยสูงนะทั้งในกลุ่มผักนะผักบุ้งผักคะน้าผักตำลึงหรือว่าผลไม้กลุ่มกล้วยน้ำว้ามะละกอสุกส้มฝรั่งแก้วมังกรแอปเปิลลูกพรุนอะไรอย่างนี้แล้วก็กลุ่มธัญพืชข้าวกล้องข้าวโอ๊ตหรือว่าธัญพืชถั่วต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราทานอาหารที่มีกากใยสูงควบคู่ไปกับการทานยาไทรอยด์หรือว่ายากันชักจะทำให้การดูดซึมของยาเนี่ยลดน้อยลงนะคะส่วนข้อสุดท้ายก็คือถ้าหากว่าคุณกำลังทานยาปฏิชีวนะหรือว่ายาฆ่าเชื้ออยู่ในกลุ่มเตตราไซคลินนะเช่นนอร์ฟล็อกซาซินซิโฟฟล็อกซาซินซึ่งใช้รักษาโรคติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะหรือว่ามีการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารนะคะอันนี้ห้ามทานคู่กับนมเด็ดขาดเลยเพราะว่าจะทำให้การดูดซึมของยาเนี่ยลดน้อยลงมากๆเลยประสิทธิภาพของยาก็ลดลงตามไปด้วยนะคะถ้าใครอยากทานนะ ให้พยายามห่างจากมื้อยาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะอาจจะทานก่อนก็ได้ทานหลังก็ได้นะคะก็สรุปให้ฟังสั้นๆแค่นี้ลองไปเช็คตัวเองดูนะถ้าหากว่าใครที่กำลังทานยาเหล่านี้อยู่นะคะให้พยายามหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้เพื่อประสิทธิภาพที่ดีของยานะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่การด้วยนะคะ1แชร์ของคุณจะทำให้หลายๆคนป่วยน้อยลงนะคะแล้วพบกันใหม่กับเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะสวัสดีค่ะ